สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชม พบกับช่อง เจาะข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ ความคืบหน้าล่าสุด มีผู้ใช้เฟซบุ๊กท่านหนึ่ง ได้มีการโพสต์ข้อความ ลงในเฟซบุ๊กโดยมีใจความว่า จุดประสงค์แท้จริง คืออะไร มนุษย์ อุปโลกกันเอง พร้อมนำภาพ ที่ได้มีการถ่ายคลิปวิดีโอกัน พร้อมไลฟ์สดผ่านช่อง YouTube ยูทูบเบอร์ ฝั่งของนายชัยพล และนางแต่นั้นก็ได้ยืนถ่ายเหมือนกัน ซึ่งดูแล้วเหมือนว่า ผู้เฒ่าผู้แก่กำลังทำพิธีกันอยู่ในวัด และภายหลังที่โพสต์นี้ได้มีการโพสต์ออกไป ชาวโซเชียลได้เข้ามาแสดงความคิดเห็น โดยบอกว่า เอฟ ซี ข้างไข่ อยากดูทุกช็อตของพวยมั้ง โจรปล้นฆ่า สร้างภาพ แสดงตอแหลได้ทุกเรื่อง ถ้ามึงทำดี จริง ไม่ควรทำน้องชมพู่แต่แรก มีแต่พวกชิงเปรตนรก ควายสายพันธุ์ตอแหล อยู่ข้างมึง ชั่วกับชั่ว สงสัยพวกเฮียนี้สะกดคำว่า กาลเทศะไม่เป็น ทำตัวเป็นกาลกินีไปทั่ว บุญล้างบาป บาปล้างบุญ ไม่ได้หรอก จะบอกให้ รอรับผลกรรม ตามตามกันเถอะ นะ พวกขยะสังคม หน้าตาลุงกูทำไม เศร้าหมองจุงเว้ย ฮ่าฮ่าฮ่า พวกเปรต ไม่เคารพ สถานที่บ้างเลย เฮี้ยจริงๆ เข้าวัด ยังขูดเก่ากิเลสไม่ได้ สักคนเดียว จะทำจิตให้สงบ ปราศจากความอยาก ยังไม่ได้ แม้วินาทีเดียว มันจะได้บุญอะไร มีแต่จะได้บาป พวกศีลเสมอกันจ้า คนที่มีจิตสำนึกดีๆ มีศีลธรรม เขาไม่มีทางทำเรื่องวุ่นวายในวัดนะคะ จัดไปเต็มๆเลยค่ะ ไอ้น้อง เวลาใกล้เข้ามาทุกที ถึงวันนั้นแล้ว มันจะเหมือน วันที่ผ่านมาหรือเปล่านะ แต่ความคิดผมนะ ฟังทุกด้าน แล้วคนคนนี้รอดยาก บุญต้องทำใจบริสุทธิ์ ดูเท่านี้ก็รู้แล้วว่า มีนิสัยหยาบ ทำบุญเอาหน้า มันก็ได้รับกรรมของมันเอง เอฟ ซี ที่เห็น มัน เทวดาพวกนี้ ก็จะไล่คนจริงๆ ที่มีความคิดได้ชั่ว ขนาดนี้ สร้างภาพแบบนี้ เอฟ ซี ควายควาย ชอบชอบ กล้องทุกมุม ดังในทางที่ลบ ตัวอย่างที่ไม่ดี อย่าทำตามครับเพื่อน พี่น้องชาวไทย จากคนเมืองชล ที่รักความถูกต้อง และความยุติธรรมครับ พวกสิบแปดมงกุฎทั้งนั้น ที่บอกว่า โชคดีที่ได้เข้าบ้าน ป่วย เพราะเมื่อก่อน ที่ไม่มีฝาบ้าน เอฟ ซี คงนึกถึง เป็นเล้าไก่ละมั้ง พอมีฝาบ้าน มีเงินมีทอง เอฟ ซี เลยเข้ายาก ก็เหมือนสื่อตอนไม่มีฝาบ้าน โหยหาย ให้สื่ออยู่ใกล้ๆ พอมีฝาบ้าน มีเงิน สื่อต้องขออนุญาตก่อน มันคนตกใจ มีเงินโดยไม่ต้องทำอะไร โลกนี้อันตราย เขาเรียก โลกตกใจดัง ช่างมันเถอะครับ เวลามันใกล้จะหมดแล้ว สองผัวเมียสารเลว ก็จะไปแล้ว ไปคุกคุกคุก จากกรีดยาง กลายเป็นเซเลบ พวกถ่ายก็ยกหางจำเลย จนทำให้จำเลยหลงตัวเอง ลืมตัว ทำตัวพยอง ไม่เห็นหัวงอกหัวดำ อันไหนควรไม่ควร ไม่รู้ พอกันทั้งคนถ่าย และคนอยากให้ถ่าย จิตสำนึกไม่มีเลย พวกมันไปหายอดวิวอย่างเดียว เขารู้ทันพวกมันหมดแล้ว คนอย่างนี้ ไม่ต้องให้มีที่ยืนในสังคมนะคะ จะดีที่สุด นักบุญใจบาป สร้างภาพไปวันๆ สัพพเวสี เป็นเป็นนี่เอง กิ้งก่าได้ทอง แต่คงไม่เข้าใจอะไร วุฒิภาวะต่ำเกิน ไร้มารยาท ผมมองพื้นที่รอบๆ ลานพญานาค เหมือนเป็นพื้นที่หลบภัย ของคนใจบาป ได้ไปเยอะงานนี้ ทั้งเงินบุญเก่า เงินบุญใหม่ เงินเก่าก็เก็บ เงินใหม่ก็เก็บ เอาเศษเศษเข้าวัด ไหนว่าเงินตั้งต้นกฐิน ต้นละหนึ่งแสนบาท มาจากเงินเก่า ไปไปมามารวมกับเงินใหม่ ยอดไม่ถึงแสนว่ะ งงมาก ฮ่าฮ่าฮ่า กองทัพงูเห่า เรามาช่วยกัน ฮ่าฮ่าฮ่า เหมือนแมลงวัน ตอมขี้เลยครับ ดูหน้าก็รู้ พลแตน เป็นคนไม่ดี เชื่อตั้งแต่ ที่ไปออกรายการโหนกระแสครั้งแรก ว่ามันนี่แหละฆ่าแน่นอน มันดูรู้ค่ะ แต่หยุดดูมันไปนานตอนนั้น โดนคนใจบอดตาบอดทัวร์ลงเลยค่ะ ต้องหยุดความสงสัย ที่วันนี้ มันคือความจริง ที่เราเห็นต่างค่ะ ทำบุญสร้างภาพ กรรมกำลังทำงานจ้า ไปไหนก็วุ่นวายพวกนี้เสียงดัง ในวัดวาอาราม ไม่มีสำรวมกันเลย เอาแต่ถ่ายคลิป ไปช่วยน้ำท่วมก็เช่นกัน สร้างภาพกันจริงๆพวกลวงโลก ไม่ต้องสร้างภาพดอกนะ เดี๋ยวก็รู้หมู่หรือจ่า ผิดก็ว่าไปตามผิด ถ้าผิดจริงแค่สร้างภาพ ก็ช่วยอะไรไม่ได้ จะทำจริงไม่จริงศาลตัดสินเองไม่นานครับ สงสารน้องที่จากไป แต่คนอื่น เข้ามาวุ่นวายเองเพราะเงินอย่างเดียว ไม่ได้พูดถึงใครนะ ก็น้ำพักน้ำแรงในการฆ่าเด็กน้อย วัยสามขวบไง นับถือ ในความเป็นจริงครับ พวกคนชั่วทำอะไร ก็จะแบบชั่วๆนี่แหละเขาเรียกว่า ขยะสังคมตัวจริงเสียงจริง ไม่ใช่ขยะ ในถุงดำข้างถนนโว้ย พวกนี้มารยาททางสังคม มันไม่มีจิตสำนึกสาม อยู่ร่วม ในสังคม กับคนในหมู่มากไม่เป็น สังคมไทยทุกวันนี้ให้ความสำคัญกับฆาตกรเต็มที่มีเงินประกันตัวออกมาสู้คดีซะ อย่างอยากจะทำอะไรก็ทำได้ไม่ต้องเกรงกลัวใครหรอกครับ อ้าวอ้าว ถ่ายกันเข้าไป ถ่ายเก็บไว้ ดูต่างหน้า เดี๋ยวไอ้ฆาตกรโดนประหาร จะได้ มีภาพเก็บไว้ดู ว่ามีครั้งหนึ่ง มีคนแห่ยกย่อง ฆาตกรเลือดเย็น ฆาตกรลวงโลก เปรต ตอนเงินวัดเข้ากระเป๋าตัวเอง ฮ่าฮ่าฮ่า สุดทุเรศ นักบุญใจบาป ไม่เข้าใจว่าคนที่มาร่วมบุญ ไม่สังเกตหรือไง ที่ไม่มองว่าตั้งใจมาทำบุญ หรือมาหาเสียง เพื่อจุดประสงค์ ความโด่งดังกันแน่ เพราะมือถือ แต่โทรศัพท์เซลฟี่ ไม่ได้ตั้งใจไหว้พระเลยนะ